โอ้ก็สมาฮ้อนคักแต่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ออกไปทางนอกนำได้บ่
โอ้ยมาเลยมาด่าคนนี่เบิ่ง
บ่ได้ด่าเด้อ ฮ้อนกะด้อเว้ย อยู่คนละแจพุ่นดอกเว้ย คนละแจละมุมพุ่นดอก พี่ดอก บ่อยู่ใกล้ผู้ใดดอก
แต่สินอนทั้งตัวบ้านขน้อย หม้อข้าวผัดไปแล้วติดแต่ตามาอยู่
อื้อ
ของป่า
ฮ้อนโพดเว้ยล่ะ สวัสดีจ้า น่ากวนป่ะไหม จังว่า
ไปรอดเดี๋ยวสิเบิ่งน้ำว่าเฮ็ดจังได
เฮ็ดจั่งซี้แหละเนาะ ผู้ใดน้อหนึ่งล้าน หนึ่งล้านดวงใจ มีตั้งแต่หลบมันว่ากัปตันสวัสดีครับ หัวเราะเลยเนาะ สองสาวย่านน้ำทางย่านเราเอากล้องไปใส่ มันฮ้อนไปเนาะเอ้ย
ย่านแต่เสียงเขากองย่าย
สวัสดีค่ะน้องกัปตัน
มันอารมณ์เสียใจกัน
โอ้ยไม่ได้เป็นอีหยัง โลดคุยกันธรรมดานี่ล่ะอยากมีหมู่
อืม
อยากมีหมู่ คุณวิภาค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ว่ามันเก่งเขาแม่เดียวเด็กเก่งเป็นมันมัน
ทักกันสักหน่อยนึงค่ะ
เก่งมือไหมว่าเนี่ย
นิดนึงนิดนึงนะคะ
เขาเก่งแล้วคนละแบบเนาะ
นิดนึงนิดนึงไม่โลภไม่โลภครบยี่สิบนาทีก็พอค่ะคุณวิภาค่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
มีโทรเข้ามาหาเบอร์
เดี๋ยวเอา
บ้านข่อยก็มีฝน
ที่
น้ำ
ฝนตกครึมครึมเพิ่งจะหยุดไป สักแป๊บหนึ่งขึ้นไปสั่นละพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงกับต้มมามาสวัสดีค่ะ ซิกมาว่าสันว่าแม่นบ่ค่ะสวัสดีนะคะคุณซิกมาแม่นบ่น้องกัปตัน ทักทายคุณรัตนาพรหรือเปล่าเนาะขอบคุณนะคะคุณรัตนาพรค่ะ มาทักทายกระท่องอืดกินมาม่าอิ่มใหม่ๆพี่น้องผู้ใดกินหยังหรือยัง ทักทายคุณวิภานะคะ เอ้ยฮ้อนป้าพัดลมเจ้าผู้เป็นนังสั่น อยู่ได้เบิดมือนะบนบ้านนี่ อยู่บนบ้านบนบ้านบนนู่นล่ะ เอาหันไปทางนั้นล่ะอย่าเบิ่งหน้าไม่ดูซะนี่เถอะ อยากอายเพิ่น หน้าดำนานๆนานๆเนี่ยอายคุณรัตนาพร สลามนะคะ จ้องหน้ากันก็เห็นแต่ขี้ตากัน หมอลำคิดฮอดพ่อใหญ่สายยนต์นะฟังหมอลำ
วันสวนแก่พี่น้องเป็นสีวันสวนพันเจ้าอย่างมวนไปสวรรค์นิพพาน
แม่ดูด ทักทายน้องคิดแคทนะคะ
ให้ทำ
ทักทายกันค่ะแม่ดูดขึ้นมานิดนึง
ทานรักษาศีลภาวนาให้ว่างสาจากบาป
มันร้อน
สิ่งอยากจะกระทำเป็นกรรมผ้ากันเวรกันละถือของพระไว้ในใจคุณพระศรีรัตนตรัย
กันแอดกับตัน ทักทายกันไป พี่น้องเออเป็นคลิปสั่นซอยแม่ดุษณีสักหน่อยหนึ่ง
จะได้ประมาทตัดให้ขาดจากความโลภความโกรธและความ
สักยี่สิบนาทีเดี๋ยวว่าเอาหลายเราอย่าลงมาเด้อผู้ใดหำยาว
สะเดอเว้นกรรมมันสัวว่างจาก
เสียเวลาม่วนลงมา
แห่งทองคำ
มาฉีดยาก่อนอากาศมันร้อนอืมแมนอยู่
ถือเอาดวงพระธรรมคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้า ยึดถือเขาในขันธสันดาน
อืม ลงมาแต่คนหำสัน
ถือเอากายทวารวาจีทวารมโนทวาร ยึดถือพรหมวิหารมารบ่มีมาวน
ผมว่าวิหาร
คนบ่มีมากวนพวกพี่น้องสิมวน อยู่เฮือ
ขั้นไผ อยากมวนไปสวรรค์นิพพาน โอ้เพิ่นอัน
วันนี้วันสวนแก่พี่น้องนั้นเป็นสีวันสวนพันผู้เจ้าอยาก
เพิ่นแฮชแท็กแม่ดุษณี
ไปสวรรค์นิพพาน ให้ทำบุญทำทานรักษาศีลภาวนาให้ว่างสาจากบาป
คันไผอยากมวนให้ไปสวรรค์นิ
สิ่งอยากจะกระทำเวรกรรมผ้ากันเวรกันละ
นิพพาน
ของพระไว้ในใจคุณพระศรีรัตนตรัย
ว่าสั่นว่ามาแต่เสียง
นั้นจะได้ประมาทตัดให้ขาดจากความโลภความโกรธและความหลง
ไม่มาสักเม็ดมันบ่ฝนพูดถึงว่าฝนบ่
สะเดอเวรกรรมอันตัวว่างสากรที่กลัวมาเอาแทงทองคำถือเอาดวงพระ
มันโทรมาอยู่เรื่องหมดเลย
หมอหรือแอดกัปตันว่าซั่นว่า
ธรรมคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตัวสั้นนะ
ในขันธสันดาน ถือเอากายทวารวาจีทวารมโนทวาร
อีหยังเนาะแม่ดูค่าแต่เบิ่งหมอลำสายย่นอยู่ อะไรเอ่ยสั้นๆอ๋อ
หาร มารบ่มีมาวนคนบ่มีมากวน
คนหำยาวค่ะแต่ม้วน ว่าจะลงมาถึงแม่ดุดก็ลงก่อนนะหิวหิวพวกเรารีบมาทักทายกันรีบไม่ต้อง <laughs> กว่าจะลากลงมาได้เนาะ
ส่วนแก่พี่น้องนั้นเป็นสีวันสวนพันผู้เจ้าอยากมวนไปสวรรค์นิพพาน
นี่แหละแม่ดุดคิดถึงตรง ที่หยอกล้อกันแบบนี้แหละเนาะอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอย่าลงมาเด้อเดี๋ยวอีแม่ก็ลงละเด้อ
ให้ทำบุญทำทานรักษาศีลภาวนาให้ว่างสา อยากจะกระทำเวรกรรมผ้ากันเวรกันละ
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณรัตนาพรนะคะขอบคุณคุณวิภาด้วยนะคะ
พระไว้ในใจพระศรีรัตนตรัย นั้นจะได้ประมาทตัดให้ขาดจาก
ทักทายกันไปเพราะ
ความโกรธและความหลง
หอมปากหอมคอกันนอน
สะเดอเวรกรรมอันตัวว่างสากล
ผู้ใดสิหมานเนาะวันนี้แม่ดุดยังไม่ได้หมานเลยยังไม่ได้เสี่ยงอะไรเลย
ถือเอาดวงพระธรรมคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้า
ลืมไป
ยึดถือเขาในขันธสันดาน
แวบแวบแวบ
ถือเอากายทวารวาจีทวารมโนทวาร ยึดถือพรหมวิหารมารบ่มีมาวนคนบ่มีมากวนพวกพี่น้อง อยู่
ที่จริงแกก็เป็นหมอลำดังอยู่นะทำไมแกจะมา ช่องอื่นๆมียอดดูสี่แสนห้าแสนเนาะน้องแคทว่าไหม ช่องหมอลำสายยนแกเพิ่งจะผ่านแต่แกก็เงียบ เฮ้ยคุณน้อยแสงตะวันเป็นยังไงบ้างเออถามข่าวน้องจิวหน่อยลูก เป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือยังหรืออย่างไรเมื่อไหร่จะได้มา โชว์หน้าสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูเนาะฝากคิดฮอดคิดถึงด้วยเด้อฝากส่งกำลังแรงใจด้วย ต่างคนก็ต่างห่วงใยกันนะเนาะ เฮ้ยบอกมาละขนลุก ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันลูกๆเอ้ย จังแม่ดุดนี่หันปงนะได้แล้วล่ะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นล่ะบ่อีหยังมากมายอีหยังกับผู้ใดดอก เว้าละขนลุกแม่ป้าอันประไหม ทักทายกันซุมื้อซุมื้อขึ้นมาไลฟ์สดอยู่ๆก็ถือเกิดอุบัติเหตุเพื่อนอยู่ในนี่ล่ะ
ว่า
ก็เป็นตาลิตนเนาะคือ
เป็นจั่งใดล่ะ
ก็
เจ็บ
พานั่นแหละก็ว่าดีขึ้นนั่นล่ะอยู่เมืองนอกพุ่น
ไลฟ์สดทั้งรถบ่
บ่ เราสิไปธุระ
อืม
ไลฟ์สดแล้วนะเราก็ไปธุระ กับเพื่อนๆอยู่ในนี่นะเขาเจ้ามีไลน์กันก็เลยมาส่งข่าวกัน
อืม
เสียไปก็หลายคนอุบัติเหตุวูบวาบวูบวาบนี่คือกันกับยายนี่แหละ คุ้มสิเป็นก็สวอยสวายคือกันล่ะคั่นกันเนียงกันมึงผู้ใดฮู้
อืม
แต่สามเท่านี่ละเบิ่งกันอยู่นี่
อายุหลายขึ้นมันเป็นมันเป็นก็กัน
อืม
ได้เบิดได้โอ้ยแต่ว่ามันจบสูงก็แห้งเลยคือเจ็ด ตาสั่น
นิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวมันเป็นหัวหน้าสายหัวหน้านั่น
เอานิดนึงนิดนึง สาวสวย รุ่นรุ่นสวที่บ่สะดวกแก่แต่ว่าสะดวกรวย เอาเพื่อมาบาบบาบเดี๋ยวเดี๋ยวหันกล้องไปเด้อสิพามาบอกขึ้นกล้องมาหยอกกันสองเท่านี่ดอกซื่อๆดอกคุณหน่อยเอ้ยมีหยังดอก
ระดับมันจะมีเก่ง
แต่เป็นเสียงอีหยังเดี๋ยวลูกๆก็สิรำคาญค่อยออกจากอันนี้ก่อน
เจ้าเนี่ยไม่จดเบอร์ละ หามันก็ยังมึงเก่ง
อันใด
ไปคบคนเก่งมันก็เก่งเลย
คนเก่งเลยมันไม่เก่งแค่กูนี่นะมันเจอกูนี่
อีหยังเก่งนักเลงใสมาแต่ใส่
ไม มันนักเลง ไม่ยอมแต่นี่เอา
นักเลงมาแต่ใสเอาลองเว้ามึงดู
ไม่เจ็บ
มันวางไหน
แล้วเราเบอร์มันหันคือบวกหันบวกมีมากเลยมันก็ถือว่าจะหาหัวมันบวกว่าจังไงล่ะบัด
เอามาหนีเบิ่งกันนะ
อัน นี่ยังหรอก
แอดไลน์บ่เป็นนั่นบ่
อืมมันเขาว่าเป็นขนาดมันระดับใดน่ะ
เออ ระดับใดขนาดลูกหลานอัน
หรือว่าทักมาแบบนี้ก็ได้
อืม วิธี add ไลน์ไลน์
ไม่ บอกเบอร์คุณมา
เอา
อืม
บักห้ามันแพงเบอร์
เอานี่ก็กำลังเขียนอยู่นี่
แล้วว่ามันไม่เบอร์มัน มันแพงเบอร์มันเป็นอย่างกูจะไปกดเบอร์มันมันกูบอกกูดอก
เออ
มันไม่อยู่กับชีวิตกูกูบอกมึงแล้วตัว มันหลายสุดไปได้ดูแค่ขายของไป
สว
ได้มีประสาทหนึ่งแล้วดิ
มันก็เหมือนพี่ภาษาแล้วมันจะมาโกงคนยังกูได้โกงยาก
โอ้ย
มันจักมันหน่อยเกินไปเลยอีจัน
ให้มันหอบ มันอยากโกงมันไปหอบเอาดินมาดงบักไฟเห็น
ไปหอบว่ารถบอกมา
เอารถแมคโครไปตักเอาโลดบ่
อืม
พูดเป็นสาอ้างสาน้ำแน่นี่ดุษณีสิไปอันเฮ็ดกระท่อม
เอาระบานรู้จักเบอร์โทรศัพท์คุณมีไหม
เขาบอกเบอร์มาละบ่มันอีสิ
มันไม่ยอมให้เบอร์มัน
บ่ให้ก็เฮ็ดจังไดเป็นผู้บ่าวซะบ่มันคือยาก
ว้ายอยากเป็นเพื่อนอยากเป็นเพื่อนแล้วก็ต้องเรียกเบอร์กัน
อืม
เราจะเอาให้ก่อนนะเนี่ย
นั่นน่ะ
กูว่ามึงเปิดกูว่ามึงเก่งกว่ากูมึงระวังระดับไหน
โอ้ยเงิดหลายเลย สว
ด็อกเตอร์คุณเนาะ
ระดับไหน ขนาดมีอัน รู้จักกันอยู่บ่ฮะนี่
หูบ่หูมันก็มันบ่หูจักมันเล่นบ่เป็นคันคนเล่นเป็นบอกเบอร์กันมาหากันแล้วทักกันได้เลยไล่กันไป
บ่หมายถึงว่ารู้จักกันเป็นการเป็นญาติพี่น้องลูกหลานอยู่บ่
จักกันทางน้ำวัด
อ๋อ
มันสิมาอย่างเด่น
รู้จัก สายธรรมะ
อืม คนทักทายเขาต้องไปวัด
ธรรมะ อันโทร Messenger ก็บ่ยอมสิให้โทรไลน์
บ่ยอมบ่เอาบ่รับ
บ่รับก็สร้างหนังหนามันไปหยัง
แต่โทรบ่แห้งกันไม่เต้นเจอก็โทรให้แล้วโทรทางอะไรกันทางเบอร์
เออ สวมีปัญหาซะแล้วบาดน้องแคทเอ้ยสวมีปัญหา
รู้แล้ว
ผู้บ่าวอยู่ในวัดอัน <laughs> ทำใดล่ะป้า วัดใดล่ะ
เขากรุงเทพ
โอ้
เขาทำงานอย่างบุ
นี่ล่ะ บ่ปลอดภัยคือกันเด้
เขาบริสนใจทั้งเรื่องของเรามัน
สายธรรมะก็บ่ปลอดภัยคือกันเด้เนาะ
อ๋ออยากจะเธอเพราะจะฉันบริก็ชีวิตไปเธอจะโกงไปเธอก็โกงไป กดจันรักแต่นี่จันบ่ได้
เออ
อย่าว่าตะคนอย่าว่าตะพาทอ
อืม พระเพิ่นก็อยู่ส่วนพระเพิ่นดอกเว้ย
อืม
เฮาก็อยู่ส่วนเฮาไปเกี่ยวอิหยังกับพระ
ถ้าดีก็นับถือ
อย่าไปยุ่งไปเกี่ยวกับเพิ่นเถาะ
นอนก่อนนอน
ให้เพิ่นทำวัดทำวาอยู่พุ่นซะเฮาก็อยู่ส่วนเฮานี่ล่ะ
มันจะโทษมาอยากให้ไปถึงเวลาไปเอง
อืม นั่นแหละป้าใจดี ถุงเงินถุงทองเนาะเขาเจ้าก็โทรหาแหน่เป็นเรื่องธรรมดา
ใช่น้องลืมมันตาเลย
นี่เดินตาอีแล้วสว
ตาซองอัน
ร้อนจังเลยใครฝนตกมั่งคุณน้อย เป็นจังไดบ้างทั้งมินบุรี
นี่ เมื่อวันจบ มหา หนังแล้ว
ก็จะหัวเราะกัปตันหัวเราะหัวเราะสามสาวคุยกัน
จักสิเฮ็ดหยังเอา
ถามว่าพวกเขาเคยมันกูดูสูงแล้วก็บาน มันหลายคน มันคงมันตีคือว่าหลายคนแล้วนี่
<laughs> โอ้ย
จักคนไหนเกินไปตัว
จักหน่อยเกินไปบ่ป้าเลย
ไม
บ่แม่นไปหลงมักอันบ่แม่นว่าไปหลงเนื้อรวมเนื้อรวมโต
่ เสียใจเด้อ
อันนี้นะบ่ รวมเนื้อรวมโตอันอัน
ไม่มีระดับจัน
บ่ รุ่นเจ็ดสิบสี่เด้อ
ข้างค่ำแล้ว เจ้าดีตัวคอยบ่ได้
รุ่นเจ็ดคักเนาะอันคนละเครื่องคนละแจแม่นอยู่จั่งซี้อะค่ะน้องกัปตันแม่ดุก็อยู่หน้าบ้าน คุณป้าแล้วก็อยู่นี่ล่ะประจำอยู่นี่ล่ะหม้องนี่ล่ะ
มันแพงเลย
บ่อยู่ใกล้อันคนละข้างละแจอีกผู้หนึ่งอยู่พู้นมุมพุ่น สี่คนนะวันนี้
แพงแล้วที่แตกเป็นยังเหลือกันตัวดี
วันนี้อยู่กันสี่คนแต่อยู่ตรงนี้สามคนอยู่ข้างในอีกหนึ่งคน
นี่ นี่ยังไงยาย
นะ
อันตัวบริสุทธิ์มาแพงที่แตกยังเหลือเสื้อเขาก็หูจักเบิดตัว
นั่นนั่น คารม
เงี้ยบ่
เออคารมเออ คารมธรรมะ เจ็ดสิบสี่ละเด้อเสียงเบามวนๆนี่พี่น้อง
มันสวนกับเป็นแล้วคนพระกับสวนเป็นเนี่ย
พระเออ
เว้ากันบ่ฮู้ภาษาเส้นจะโทรมา
อย่าอย่าบอกเด้อว่าเบอร์พระ
เดี๋ยวนี้นั่นฉันบ่ได้โทรหาเธอเด้อเธอมาเป็นเพื่อนฉัน
เออเบอร์ ฟังเอา
คนจังฉันบ่ได้โทรเป็นเพื่อนคนเลยนอกจากคนที่ทักมา
เออนั่นเห็นบ่
รู้กูหน่อยเกินไปแล้วบอกอันนี้
เออบักอันใด
บักมันโทรนี่ล่ะจักมันเป็นไผเลยนะ
โอ้ โอ้ขนาดขนาดขนาดมันบักบักมันโทรมาบ่ฮู้จักก็ยังไม่ไหวบ่
เดี๋ยวของตัวกันนั่งกันแล้วยังบ่แล้วอยู่วันนี้แหม่
นำกันทั้งสายบอกว่ามันเงินแต่เราบาทนี่
โอ้ บอกว่าให้โทรโทรไปยังว่ามันโทรบ่ได้
เออ อืม อืม เอออ่ะ
อะไรนี้พี่ไม่รู้
โลกของไผโลกของมันเนาะอันนี้โลกของเพิ่ง
โทรหาพี่ก็ไม่รู้หรอก พี่ลองแคบหน้าจ้องเฮ้ยมันยังแพงเบอร์อยู่
เออ
พี่ที่นั่นก็อยู่ตรงนี้แหละบักลาเอ้ย
คักอยู่คักอยู่ คนละเครื่องคนละแจคนละสองเครื่องพุ่นเด้
เกิดเมื่อวานนี่ตัวมึงจังสิมาเล่นดินกับปูแท้
คนละสองเครื่องสองเบอร์มันอายุเท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้
อุ้ยมันบ่มีเกิดก่อนตายจะคนดอก
<laughs>
ตาพก่อน
ตาก็ก่อนสิแล้วสิอยากอันนี้สิศูนย์เนี่ยมันเหียงเหรอวะ
อย่าคิดว่าสิมาต้มแล้วอีจันสิต้มขึ้น
เออ
แต่ว่ามันบ่เฮ็ดดอกมันทำมา
เออ มาโอ้มันก็เลยมันก็เลยโทรหาธรรมโม
มันสิเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดไปจบ
เออเอาจบตัวเฮาบ่ฮู้จักแล้วก็แล้วตัวแม่นบ่
ไม่ หวังดีบ่แห้งเพิ่นเห็นเพิ่นจะไปวัดน้ำนั่น
อืม
ไปวัดน้ำก็บอกเบอร์มาที่ละคนโทษกันนั่นอือ
อันน่ะ อันลูกเต้า ลูกเต้าก็เอิ้นไปทางอื่นประเทศอื่นก็บ่ไปหาเขา
ว่าลูกเต้าบ่ค่อยบอกว่าลูกเต้าอยู่อเมริกาดอกย่าน
ย่านเขามาตัวติ
ไง
ทุกรูปแบบนะป้าเอ้ยเดี๋ยวนี้
มาตอบมาถูกมันหลาย มันหลายหันมัน
มันมาทุกรูปแบบนะอัน
เขาเอิ้นหยังก็บ่ไหมมันมาหลายสุด
เจ้ากรรมนายเวรบางครั้งก็มาในรูปแบบลูกหลาน บางครั้งก็มาในแบบเพื่อนฝูง นี่แหละสารพัดสารเพเนี่ยแล้วแต่โชค
คนบริสุทธิ์ใจต่อกันก็บอกโทรมาหากัน
อืม
พี่พี่อยู่ไสโทรหาโอเค
อืม อืม
เบอร์พี่ว่าค่ะเฮ็ดไปอย่าคิดว่า
เออแม่นตัว
เฮ้ยระดับผู้ระดับด็อกเตอร์
อืม อย่าเล่นเล่นก็ไม่ยายจันที่ไม่ยายจันพนม
จักนี่อยู่ไหนกัน
จากเมตู้จันพนมหน่อยไปตัว
เหตุจะสอน
สวัสดีค่ะนะคะ คนลึกลับนะคะ ทุกทุกท่าน อีกจักหน่อยป้าก็ลงแล้วลูก มันฮ้อน เล่นก็ซอวอเล่นยากไปซอวอใบใสที่ไม่พร้อมจะแก่ สิบแปดพร้อมบวกนะคะ น้ำใสใจจริงสวัสดีจ้าลูกสาวเป็นยังไงบ้างเนาะฝนตกดีไหมเอาคือบ่ขึ้นเลื่อนนะ
เดี๋ยวส่งคนน้ำแห้งคือสองร้อยบ่ไหม นี่แหละเขาเป็นคนบ่จริงใจเท่านั้น
ทำไมมันไม่เลื่อนล่ะเนี่ย คอมเมนต์ไม่เลื่อนด้วย เดี๋ยวหาก่อน หาน้องน้ำใสก่อน
แล้วจะเครื่องนี้แล้วแค่ที่จะเข้าใจ
ขึ้นมาแบบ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 แหละบางคนแม่ห้ามใบบ่ต้องบ่ต้องลงมาเด้ออาจารย์บ่ลงมาอีหลีม่วนหำเล่นอยู่
นี่มันไอดีไล่บ่
กำลังสิเตรียมตัวแม่นบ่
ไอดีไล่ก็ต่างสิ่งของเขาคนละคน
มาทักทายกันค่ะ
อืม โอ้ไอดี
เป็นคลิปสั้นไปเนาะเพราะว่าแม่รุดบ่ได้ออกข้างนอกบ่ได้มีคลิปมีหยัง
มันแปลว่าไง
ไปดีการมันส่งผล
อันบัฟฟาโลบัฟฟาเลอก็บ่ไปดอกไปเบิ่งแล้วก็ลือตนคือลูกๆบ้านล่ะไปดูฟาร์มงัว
พอดีเด็กมันก็เอาไปบ่เห็น มันแทนที่จะเอาเบอร์โทรมาให้มาให้เฮากด
ตั้งไม่รู้ ยี่สิบสามสิบไร่เนาะโอ้ยเป็นพันๆตัวเลยนะกว่าเขาจะลงรถ
ความอย่างมันอาจจะเป็นทีมที่
แม่นมันบ่กล้าเฮ็ดเป็นบ่
ได้นะเนาะ
เป็นทีมคือมันสิ
น่าสงสารอยู่ติดรถอยู่กับมีนี่แหละไปเห็นแล้วก็
ส่งต่อกัน
คันมันแน่มันบอกเบอร์โทรมันบ่ล่ะ
น้ำตาไหลคือว่าพี่น้ำใส นะคะทักทายจากน้องคิดแคทเนาะ
บ่
มันบ่แน่ค่ะอืม
แค่ว่าเบิ่งเชิงมัน
ทักทายกันไปค่ะลูก
มันมันสิส่งมามันบ่
อีกสามสี่นาทีไม่ดูขอเวลา
เบิ่งเชิงว่า
ก็จะลงแล้วล่ะ
เป็นคนแบบใดสิ
ขอบคุณหลายๆ
เชิงทางใด
ฝนตกอยู่ข้างนอก
อืม
ก็สิอ่าน
หยุดแล้วล่ะอบอบเอ้าสงสัย
มันสิว่า
ได้มันสิอ่านมาทางมัน
ก่อนอาบ น้ำถึงจะนอนได้เนี่ย
เออ ว่าเลยบอกที่จากเรียนที่
ถ้าไม่นอนแล้วไม่อาบอาบไม่ได้แน่นอนคุณเสือเย็นสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณหลายๆนะคะฝากเป็นกำลังแรงใจ
ต้นมาจากจะไป มัน มันมีมันไล่มันผมได้ก็สร้างของผมว่ากูเอา
ให้กันและกันเด้อน้องน้ำใสไม่ดุด
มีการแก้
เจอก็คุยอยู่ช่องไหนเนาะก็บอกว่าน้องน้ำใสยังไม่กลับใช่ไหม
ที่นี่ ที่รวมเท่าไหร่
รอทำร้อยวันคุณแม่เนาะฝากเป็นกำลังแรงใจเนาะ
ไม่ว่ามันมันอะไร เบอร์มันเห็นก็มัน
เจ๊ดันสายดันของเรา
มันใส่งานประจำ
เออห่อนหลายลูกสาวเอ้ย
อืมหลายคนมันแห้งดีเพราะว่าถ้าเป็นที่
เคยกินมะม่วงบ่ายโบกเป็นไหมมะม่วงลูกเล็กๆนะมะม่วงบ่ายโบก
ถ้าบ่บ่มีติดต่อกันเลย นอกจากมีตั้งเบอร์เฉพาะมันของ มันก็ตัวเนาะได้ดีๆคนละเครื่อง
ฟังเสียงสวเขาคุยกันนี่แหละเป็นโลกไผโลกมันคืออันนี่แหละ
อันนี้ต่าง อันนี้ต่างบ้านคนละเครื่อง
คนละมุมละแจละน้องกัปตันเลย
ปิดเครื่องตะวันย่ำหลอกเงินคนเลยเนี่ย
เวลาแต่แม่ดูด
มัน ว่า
แต่บ่มีพวกที่ว่ามันหันบ่อันนั้นซื่อ
ก็ชอบออกมาหาเขาเองนั่นแหละ เขาก็ยิ่งกลัวเรา
มันคือบ่เฮ็ดมา
มันก็สิย้านเขาเจ้ามันหาเปิดเบิ่ง
หลานเขยสวัสดีค่ะ แอดติมค่ะสวัสดีนะคะแอดติมเก้าเก้านะคะ
เกี่ยว
โทรศัพท์มันไปลัก
จะเสี่ยงไว้สิตัว
ทักทาย
เบิ่ง
เปิดเบอร์ของเจ้าของเขาไว้เบอร์กับครอบครัวนั่น
สบายดีกันทุกทุกบ้านนะคะ
คิดว่า
มันก็อย่าเอามาใส่เขาดูสิรัก
คอมเมนต์แม่ดุดกับบ่เลื่อนดอก มาส่งลงไลฟ์พอดีค่ะแอดติมขอเวลาแอดติมสองนาทีนะคะทักทายกันไปค่ะ
มาใส่เขาสิไว้ต่างหาก อืมบ่ได้เกี่ยวกับว่าเกี่ยวมันบ่เห็น
มือหน้ามือไม่
แล้วที่เขาเจอกู
ฝนบ่ตกฟ้าบ่ห้องจังเจอกันใหม่นะคะคุณดีแจก
เกี่ยวคืออะไรเด็ก
เอ้าบ่เห็นของมัน
ดีแตกทักทายคุณติ๋มเนาะ
อะไรก็ไปเห็นมันที่
อืม บนละเวงเสียงอัน
หลายไร่หลายไร่แล้วมันเกิด
เสียงสวอัน บ่ว่าเป็นเสียงจำวัดอารมณ์เสียงขึ้นเสียงลงคุยกันสามสาว
แต่ว่าเพิ่นผ่านมาให้เดี๋ยวนี้ อันนี้ก็ดู
<laughs> สาวเหลือหน่อย
นี่ก็ไม่ได้
สาวเหลือหน่อย
แล้วเรื่องไหนสูง
เจ๊อ้วนชวนดื่ม โอ้เจ๊อ้วนจอมลันสวัสดีค่ะใช่เจ๊อ้วนชวนดื่มของเราไหมเนี่ย
ตอนนี้จะโทรมาหาเฮาเมื่อเฮาบ่ฮู้เรื่องเฮาสิไปหยังก็ชีวิตเขาเฮ็ดหยัง
ลองดูหน่อย เจ๊อ้วนจอมลัน
ใคร
นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ เจ๊อ้วน จอมลันโอ้ยเป็นผู้กองบ่ในสู เป็นหนาแมวหนาหักมานี่เป็นผู้กองมันบ่นี่เฮ้อแมนบ่แมนหรือบ่แมน ตอบ ใช่หรือไม่ใช่ตอบ นอนหลับฝันดีเด้อทุกๆท่านขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจแม่ครับสบายดีนะครับสบายดีอยู่ค่ะผู้ใดเนาะเนาะ เจ้าอ้วน
แค่ตาเป็นปากกาปากหรือปากกาทำไม
จอมลันนี่ผู้ใด
ของหนู ป้าไปเขียน
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณน้องกิ๊กแคทคอฟฟี่แฟมิลี่นะคะ ขอบคุณคุณเสือเย็นคุณน้อยแสงตะวันน้องน้ำใสใจจริงนะคะน้องกัปตันมาแววนะคะ คุณวิภานะคะคนลึกลับนะคะทุกทุกบ้านกันแล้วกันยกมือบายบายได้เถอะเนาะขอบคุณจากใจนะคะเจ้าอ้วนจอมลันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่เนาะ เออสบายดีกันทุกทุกบ้านกันแล้วกันนะคะสวัสดีมีความสุข
ทำไมจะนอนนอกไม่นอนใน
ทุกๆคนนอนหลับฝันดีกินอิ่มนอนอุ่นทุนมีหนี้หมดนะคะทุกคนทุกท่านบายบายค่ะอะเย่เย่เย่แมันว่าอีแม่ลงแป๊บเดียวดีใจจังเลยอาจารย์บางคนมานะคะบางคนก็ม้วนหำรอเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลงมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไม่ลงมาเดี๋ยวจะ
นอนในน้ำป้า
ให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยไปดึงขาลงมานะคะบ๊ายบายกับสวัสดีงามๆทุกทุกท่านก็แล้วกันเนาะ
ยังแล้วไว้สิได้ นะ
แล้วไว้เห็นตัวเนาะสวว่าพร้อมบวกมือนี้
แล้ว
สว อ้อมพวกเลยบ่ดีเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังป้าไหม
ฟังเพลงนะเด้อ
เออบ่เป็นหยังบ่เก่งกับซ้ำนี่ล่ะเต่งเล่งเต่งเล่งเต่งเล่งเต่ง
ฟังเพลงนะเด้อ
ที่รักก็สั่นว่าเอาทักทายกัน
อยู่บ้านแล้ว อันอยู่บ้านอยู่
ที่รักสองที่รักเอาบ๊ายบายกันแล้วกันค่ะลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่เนาะเดี๋ยวแม่ดูดจะขึ้นมาเล่น
อัน อัน ผู้บ้านเพิ่นเพิ่นว่าเอาเงินมาให้ป้าอัน
ยาวๆไปเลยพรุ่งนี้พร้อมทั้งเสียงเพลงเสียงลำก็ขึ้นมาอีกอ่ะ
ให้อ้วนมาเลี้ยง แล้วสิได้